สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกม Seven Knights Rebirth นะ ก็เนาะมีตัวใหม่มาก็คือน้อง คิริเอลนะตู้คิริเอลกับตู้คิด วันนี้ก็จะมา เออผมจะทำคลิปให้ดูว่ามันคุ้มไหมนะที่จะเปิดนะสำหรับผมผมก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็ ซี สี่ ไปแล้วนะครับ ไอ ดี ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็น ไอ ดี ที่อะไรมากนะ ก็เป็น ไอ ดี กลางๆ ไม่ได้มีตัวเทพตัวเก่งอะไรมาก เก่งสุดในใน ไอ ดี ผมก็จะเป็นลินซี
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์
หกแค่นั้นแหละครับ ไปลองดูกันก่อนนะครับว่าน้องคิริเอลจะโอเคไหมนะครับ ส่วนเรื่อง skill ของน้อง
ฉันคือตัวแทน เริ่มปฏิบัติการ
เท่าที่ผมดูนะ ส่วนมากจะเป็นเน้นอัมพาตใช่ไหม คือความสามารถของเขา ซี ซี จะเป็นเรื่องอัมพาต ส่วนการอัพขีดจำกัดสองก็จะเป็น เมื่อกำจัดศัตรูด้วยความเสียหายจาก skill โดยตรงดังกล่าวจะถูกบังคับทำงานต่อเนื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าถ้าเรายิงซ้ำในถ้าเราใช้ skill นี้ ปิดตัวละครเขาหนึ่งตัวได้ มันก็จะทำงานซ้ำอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็น skill ที่ ค่อนข้างจะดีครับ ค่อนข้างจะดีแต่ แต่ผมคิดว่ามันมันเสียตรงที่มันเป็นแค่เป้าเดียวนะ ถ้าสมมติว่าสมมุติว่าเป็นสองเป้าเออก็น่าจะ work นะแต่เป้าเดียวก็โอเค มันยิงซ้ำไง แต่ถ้ามองมองในแง่ของการลง พี วี พี แล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานมากเท่าไหร่ ยิ่งมามีพวก dead พวกชุบอะไรเงี้ยอีกอืมมี undead อีก ส่วนเรื่องการขจัด debuff ทั้งหมดนี่ ส่วนตัวที่ผมลองเล่นดูครับก็ ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แบบ ติด debuff อื่นที่มันสามารถให้ตัวเรากระจัดเองได้อะมันมีน้อยนะ ส่วนมากใน พี วี พี ก็จะเป็น ซี ซี ใช่ไหมก็จะเป็นอัมพาตไฟช็อตเป็นหินอะไรอย่างเงี้ย เออมันจะเป็น debuff ที่ ตัวเองไม่สามารถจัดการล้างให้ตัวเองได้เนาะก็ ค่อนข้างที่จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เก็บไปคิดนะครับว่าควรเปิดดีไหมนะ <laughs> แต่สำหรับผมนี่พอพอใจมันรักนะ ซี สี่ แล้ว ก็คิดว่าจะเปิดให้ถึง ซี หก เลย ก็น่าจะน่าจะทันนี่ครับ ซี หก น้องค่อนข้างที่จะออกง่ายนะสำหรับผมนะสำหรับ ไอ ดี ผมนะค่อนข้างที่จะออกง่ายมากๆ ส่วน skill ต่อไปของเขาก็จะทำการทะลุทะลวงสองครั้ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แล้วก็เป็นอัมพาต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn เนาะ ทะลุทะลวง ถ้าอัพ skill ก็โอเคครับ เพิ่มอัมพาตได้อัมพาตมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ damage ขยับ ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อืมส่วน passive Passive เท่าที่ผมเคยไป จัดลองลง พี วี พี นะผมก็ว่าผมคิดว่ามันก็โอเคครับ แต่ถ้าถ้าตรงเนี้ยถ้าถ้าโล่ของเขานะ ถ้าสมมุติว่าโล่ของเขาเปลี่ยนจากสามครั้งเป็นพวก turn อ่ะมันจะ มันจะทำให้ตัวเขาโหดกว่านี้อีกมาก แต่นี่คือเป็นสามครั้งก็ถือว่าอยู่ใน ถืออยู่ในเกณฑ์ดีครับ เพราะว่ามีอำนาจด้วยไง มีอำนาจให้ตัวเองหนึ่งครั้ง แล้วก็อำนาจคิด อำนาจเดียวจะจะคิดจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใช่ไหมก็แปลว่ายิ่งเราพลังโจมตีเยอะ อำนาจก็จะเด้งเยอะ อืม ต่อเนื่องสาม turn นะ อืม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต้อง อันนี้นะครับ เน้น เน้น speed นะ ดัน speed เพื่อให้ เออเขาเรียกว่าไง เพื่อให้กายภาพพลัง ไม่ใช่สิ ดัน speed เพื่อให้พลังโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้นนะ ต้องพูดอย่างนี้สิ ส่วนผมคิดว่า ซี หก น่าจะ work ครับ เพราะว่ามีคุ้มกันการเคลื่อนไหวสาม turn นะ อืม น่าจะ work แล้วก็ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ผมคิดว่าอาจจะใส่ให้เป็น เนี่ย อาจจะใส่แหวนให้เป็นแหวนชุบ หรือไม่ก็แหวน undead ก็น่าจะคุ้ม น่าจะ undead ก็น่าจะสักสอง turn อะไรเงี้ย พวกห้าดาวน่าจะกำลังดีครับ พวกสี่ดาวผมมองว่ามันยังเฉยๆอ่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใส่ให้น้องก็จะเป็นเซตคีนะ โดยที่ผมใส่เป็น damage หนึ่งแล้วก็ใส่เป็น เข้าเป้าหนึ่งนะครับ ไอ้เข้าเป้านี่แล้วแต่เลยนะครับ คือส่วนมากเขาน่าจะเน้นเป็น เอ่ออัตรา critical ความเสียหาย critical ไม่ก็จุดอ่อน แต่ผมเอาเข้าเป้ามาเพื่อจะทำให้มันมีโอกาสเกิด ซี ซี ได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะ คือพูดง่ายๆคือเพิ่มโอกาสเกิด ซี ซี เนาะ ส่วนของป้องกันนั้นผมก็ใส่เป็นพลังโจมตีหนึ่งชิ้นกับบล็อก บล็อกนี่คือผมใช้เป็นชั่วคราวก่อนครับ เพราะว่า เพราะว่าผมไม่มีของที่มันติดพลังโจมตีแล้วก็ติดความเร็วโจมตีด้วยนะ เพราะว่าตัวน้องเขาจำเป็นที่ต้องพึ่งความเร็วโจมตีเพื่อไปดัน damage ครับ ความจริงอะผมคิดว่าผมจะเอามาแทนยอนฮีด้วยซ้ำ แต่ คิดไปคิดมาผมมองว่ายอนฮีก็ยังค่อนข้างที่จะ god god กว่า เออ เดี๋ยวเราไปลอง เล่นสัก เดี๋ยวผมไปลองเล่นสักตาสองตาดูนะ พี วี พี เป็นคิเลียว
เริ่มปฏิบัติการ
โดยทีม พี วี พี ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ลินนี่ยังไงก็โดนซวยก่อนแน่นอน เพราะว่าอยู่ไม่รอดเท่าไหร่หรอก แต่มีติดไว้ก็โอเคครับ โดยผมก็จะเซตให้ เดี๋ยวให้อ่ะให้เขายิงฝนดาวตกมาก่อนเลย แล้วก็ให้คายให้คายปาด skill ล่าง แล้วให้ลินปาด skill ล่างต่อ โอเค เพราะว่าลินผม ซี หก แล้วไง ถ้า skill ล่างเรา เก็บฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งตัว มันก็จะ skill ก็จะ reset ให้ อืม โอเคครับ เดี๋ยวไปลองดูกันสัก สองตา เพื่อเป็นการประกอบตัดสินใจให้คนอื่นนะ
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
โอเคติดอัมพาตสองตัวแต่คายไม่ติดไง
ความโกรธของข้า
ประเด็นคือคายไม่ติด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ถ้าคายติดจะ work มาก
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
เริ่มการตัดสินคดี
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
สวยถ้าตาต่อไปลินเราได้ตีก็คุ้มครับคุ้มมาก ได้เร่ง turn เทโอกับยูริ ค่อนข้างจะคุ้มเลย
จงหวั่นเกรง
สวย โอเคคายตัวเดียวไม่ใช่ปัญหาคายที่ไม่มี skill ก็เหมือนแค่เด็กน้อย
ข้า
อืม
จะลงทันความชั่วร้าย
แต่มันแรงเอาเรื่องนั้นน่ะ มีอำนาจแหวนอำนาจโอเค จบไป
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวลองอีกสักตาหนึ่ง คือถ้าถ้าสมมติว่าเรายิงแล้วตัว damage หลักเขาติดอัมพาตได้จะเป็นอะไรที่ work มากนะอย่างเงี้ยเออตาเนี้ยค่อนข้างที่จะ work อืมภาวนาอย่าให้เป็นหินเยอะก็แล้วกัน
สีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
โอเคสองตัว พอทน คายปาดต่อ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอเค อืม
ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะคะกว่าจะ
ยังห่างไกลนัก
แต่ทรงทีมเขาก็แรงเอาเรื่องนะ
คู่ควรกับคำชื่นชม
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
สวย
เวลา ของ
ไม่โดนอันนี้เหรอไม่โดนเทโอเหรอ โอเคเทโอผมบอกลา
สีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
ติดหินหมดอืมเกือบหมด
ขอจงมอบพรให้พวกเรา
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
เลือดของฉัน
ตานี้น่าจะแพ้ครับ
โลหิตของศัตรู ข้ามองเห็น
ถ้าคายไม่ไปตบ
ความตายของเจ้า
อืมแพ้อยู่ดิใช่ เดี๋ยวจะลองอีกสักตาหนึ่งนะ อยากให้คิเรียวได้แบบเออทำตัวแบบ
จะลงทันความชั่ว
เปิดเจ๋งๆมั่ง นั่นไงมาถึงโดนปาดก่อน
ช่วยรักษามารยาท
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำ
ต่อหน้าสตรีด้วยนะคะ
ขอแบบอัมพาตห้าตัวได้ไหมคิเรียว
ชื่นชม
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
<laughs> แล้วไปติดใครไม่ติดติดคางูระ
ความโกรธของข้า ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ก็อาจจะเป็นตัวที่ดีที่ใช้ในอนาคตละมั้งนะผมว่าในไง meta นี้ก็
ชนะ
ก็น่าจะแพ้คาอยู่ดี
ขอให้ หน้าตำรวจสิ้นดี
หน้า
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ย
ดูดิขนาดคายผมแค่ ซี สอง มันก็ยังเก่งนะแล้วคนอื่นที่คายเขาซี
มาซัดกันสักตั้งไหม
สี่ซี หก อ่ะอืมก็ตามนั้นครับ
ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ จะคลายไม่ได้ ล้มเหลว เนี่ยนะ
ให้เป็นชิ้น
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เรียบร้อย
ให้เป็นชิ้น
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ข้าจะลงทันความชั่วร้าย
เดี๋ยวผมลองเอาไปยืนข้างหลังดูไหมเออลองลองลองดูเอาไปยืนแทนลินสักสองตาดู เอาลงให้มันหมดหมดดาบไป เอออยากรู้ว่ามันจะยิงแรงขนาดไหน เพิ่มความเสียหายไว้เอ็ดนะก็ถือว่าแรงพอตัวนะ
ดวงใจแห่งราชสีห์
เฮ้ย อัมพาตสี่ตัวแต่ อัมพาตสี่ไม่เท่าไหร่เว้นคายไว้ทำไม
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ความโกรธของ
เหล่าราษฎร ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ขนาดมีอำนาจนะตะเกียคายโดดมาตี
เทวธรรมจากสวรรค์จงสถิตที่นี่การตัดสินคดี
ออกมาตีฮิตเดียวคือหาย
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
รักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
แต่ว่าอยู่ข้างหลังเขามีเปอร์เซ็นต์ติดอัมพาตเยอะขึ้นเปล่า
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ไม่น่าเกี่ยวนะไม่เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยวผมพูดเป็นโจ๊กอย่างนั้นนะ น้อยแต่
อยู่ต่อหน้าฉันต้องคุกเข่าด้วยนะคะ
แต่เราก็พีคชนะได้โดย การสะบัดดาบของเทโอ มาขอแบบห้าตัวที่คิเลียว
หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
เอ อคาย นั่นแหละให้คายมันยืนเอ๋อไป
ความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดับศูนย์ไม่เป็นไร ถ้าเราได้เปิดยังไงก็คุ้ม
น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมจงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของข้ามาถึงแล้ว
ขยันไปตี เอ ขยันไปตีคังมูล่าด้วยนะคังมูล่าก็ล้างบัฟดิ
จะส่งไปยมโลก
ยุติธรรม ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
เทโอ
อายุทมินเอ๋ย
อืมอยากให้เร่ง turn มากกว่าแต่ไม่เป็นไร
น่าตลกสิ้นดี
ความโกรธของ
ช่วยรักษามารยาท
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ต่อหน้าสตรีด้วยนะคะยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอ้คายผมโดนดับศูนย์เหรอ
แหวงดาบ ฟาดรันลมข้า
ทำไมนายไม่เร่ง turn
จะลงทันความชั่วร้าย
นั่นไงเดี๋ยวคายมันก็เลือดขึ้นหน้าแล้วนะ
ขอให้ ความชั่วอีกครั้ง
เร่ง turn หน่อย
นักล่าสีขาว
<laughs> โอเคโอเคเป็นหินก็ยังดี
เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเราติดธรรม
สวย นั่นไง
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ยิงต่อโอ้โห พีคเกมได้
ลูกศรของฉันไม่พลาดเป้าหรอกนะ
ลูกศร <laughs> ไม่พลาดเป้า ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมมองว่า มันยังจะเป็นแบบ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ ต้องพูดว่าไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับคิริเอลนะ หรือผมอาจจะยังบิ้วของยังไม่ตรงจุดของเขาก็ได้
ชา
แต่ส่วนตัวก็มองว่าก็โอเคครับ ก็ทำ ซี ซี ก็ได้ประมาณนึง อืม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
ไปกันเลยไหม